ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีสิงห์ ดวงชะตาประจำเดือนอะไร ประจำเดือนเมษายนสองห้าหกห้านะครับ ดาวย้าย สามสี่ ดวงด้วยกัน ไม่ธรรมดาหรอกย้ายขนาดเนี้ย นะ พฤหัสวันที่แปดเมษายน อังคารวันที่เจ็ดย้ายติดติดกันเลยส่วนดาวศุกร์แม่มย้ายตั้งแต่ช่วงต้นเดือนก็คือประมาณช่วงวันที่หนึ่ง เมษายนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็อาทิตย์ก็มาย้ายในช่วงประมาณกลางๆเดือนแล้วย้ายไปได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดด้วยนี่ไม่นับไอ้ราหูที่ย้ายมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงปลายมีนานะ เอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวเจ้าตัวของคุณก็คือดาวอาทิตย์ย้ายไปได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด แล้วไปอยู่กับดาวหลายดวงในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตรีโกณร่วมธาตุไฟ ชาวลัคนาราศีสิงห์คุณมีโอกาสที่จะนะครับได้เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก แต่ในขณะที่คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมันก็มีพวกตัวอิจฉาหรือมีศัตรูอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใกล้ๆพร้อมๆกันอาจจะต้องเหนื่อยกับสิ่งเหล่านี้นิดนึง แล้วก็จะเป็นช่วงเดือนที่ดาวเจ้าตัวไปเป็นมหาอุดดาวอังคารมาเล็งลักเนี่ยอารมณ์ร้อนนะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ หรือการแสดงออกของคุณพยายามนะครับอย่าไปแสดงออกกับอะไรที่ทำให้ ตัวเราเองนั้นติดลบในสายตาคนอื่น เหมือนกับว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์กำลังจะได้ไปเริ่มงานหรือเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังรวมความถึงบุคคลที่อยู่รอบๆชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีทั้งดีแล้วก็มีตัวอิจฉาแฝงๆเข้ามา ก็คงจะต้องแยกแยะหรือดูให้ดี นะครับจากความรู้สึกของคุณน่าจะแยกแยะได้ว่าใครมาดีหรือไม่ดีอย่างไร นะนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็ ที่ต้องบอกว่าพยายามให้เลี่ยงการขัดแย้งอ่ะเพราะว่าทั้งดาวพฤหัสทั้งดาวศุกร์ทั้งดาวเกตเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนมรณะ นะ พอมีความขัดแย้งแล้วบางทีเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดหรอกแต่ผู้หลักผู้ใหญ่กลับมองเราไม่ดีเฉยเลย แล้วมันคุ้มค่าที่ไหนล่ะกับการที่เราจะต้องถูกมองไม่ดี ฉะนั้นเลี่ยงได้ก็ดีที่สุดนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ อาจจะใช้เวลาไปกับเรื่องของการศึกษาหาความรู้ยังรวมความไปถึงการทำบุญสุนทานด้วย นะครับหกถึงสิบ การงานต้องอาศัยบุคคลคอยให้การสนับสนุนค้ำชู อะไรที่สงสัยอะไรที่ไม่แน่ใจพยายามปรึกษาผู้รู้ นะครับพอสิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความวุ่นวายกระวนกระวายใจเกี่ยวกับเรื่องของสัมพันธภาพ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วอยู่ในสัมพันธภาพที่มันอึมๆครึมๆหรือกำลังอยู่ในช่วงรักซ้อนหรือมีคนเข้ามาให้เลือกหลายคนก็โค้ชแม่ก็ทำให้จุกจิกใจได้ทั้งนั้นแหละนะโดยเฉพาะในวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ให้ระมัดระวังการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลหรือความขัดแย้งที่เกิดจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับนี่แหละสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี สิงห์ นะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภไปอยู่กับดาวหลายดวงแสดงว่ามีเงินเข้ามาให้ใช้ตลอด คือไอ้สิงห์เนี่ยดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธกับดาวเจ้าเรือนลาภคือดาวก็มันก็เป็นดาวพุธเหมือนกัน ดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภมันเดินดีไม่ดี ส่งผลกับเรื่องการเงินของคุณทั้งสิ้นนี่มันไปเดินอยู่ในเรือนของอังคารซึ่งพุธกับอังคารจริงมันก็ไม่ค่อยถูกกันหรอกแต่มันไปอยู่กับดาวหลายดวงก็หักลบกลบหนี้แล้วการเงินน่าจะเข้ามากกว่า รายจ่ายที่ต้องจ่ายออกไป ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี